เขาชอบคุณใช่ไหม ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความนะมาขอจองคิวกันก่อนได้เลยนะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ที่มีพลังงานความสงสัยว่าคนที่คุณกำลังนึกอยู่เนี่ยเขาชอบคุณใช่ไหมนะสับสนไปหมดแล้วแม่จ๋านะมาดูไพ่กันมาให้ไพ่บอกทีนะว่าเขารู้สึกชอบคุณจริงๆใช่ไหมหรือว่าคุณคิดไปเองขอดูพลังงานหน่อยนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไงโอ้ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยความรู้สึกของคุณตอนนี้นะมันเหมือนกับมันมีความ สับสนนะสับสนกระทีท่าสับสนกระท่าทีนะเออบางครั้งเขาก็ดูสนใจคุณดีบางครั้งก็ดูเหมือนมองไม่เห็นคุณไปซะงั้นเลยนะทำให้คุณสับสนไปแล้วนะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงอ่ะคุณกันแน่รู้สึกดีอ่ะคุณไหมชอบคุณจริงๆหรือเปล่าเขาชอบคุณใช่ไหมเนี่ยมีความสับสนเหลือเกินนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยนะคะทีท่าของเขานี่มันดูนิ่งเหลือเกินเนาะนะมันดูนิ่งมันดูเฉยมันดูบางครั้งพิเศษบางครั้งก็ดูเหมือนกับคนทั่วๆไปนะใส่ใจคุณเป็นพิเศษในบางครั้งแต่บางทีก็ต้องบอกว่าใส่ใจคุณเหมือนกับคนทั่วๆไปที่เขารู้จักนะมันทำให้คุณสับสนมากๆเลยนะอยากรู้จังนะชอบฉันจริงๆใช่ไหมขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยถ้าถามว่าชอบใช่ไหมต้องบอกเลยใช่จ้ะ เขาชอบคุณค่ะเออไอทีท่าท่าทีที่ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจบ้างที่ดูนิ่งบ้างดูเฉยบ้างดูสับสนปนเปไปหมดทำให้คุณสับสนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่าบางครั้งบางทีนะ เขาอาจจะยังรู้สึกสับสนในใจลึกๆว่าความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ยมันเป็นความชอบจริงๆใช่ไหมคือต้องบอกว่าเขาอะสับสนในใจอะสับสนตัวเองอะนะสับสนในตัวเองอยู่สับสนความรู้สึกของตัวเองอยู่ไม่มั่นใจหรือบางครั้งบางทีต้องบอกว่าเขาอาจจะมี อุปสรรคหรือมีพันธะอะไรบางอย่างที่ติดขัดอยู่มันทำให้เขา เอ่อไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่ามันมันมันใช่ความรู้สึกชอบจริงๆหรือเปล่าคือบางคนอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆมายังไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่มีให้คุณนะมันเป็นชอบจริงๆหรือเปล่าหรือเขาแค่ต้องการหาใครทดแทนมันเกิดความรู้สึกสับสนตรงนี้ค่ะนะมันก็เลยทำให้เขาแสดงออกชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างแต่ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมต้องบอกเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาชอบคุณแล้วค่ะ เขารู้สึกพิเศษกับคุณแล้วเขาชอบคุณแล้วใช่ค่ะเขาชอบคุณ confirm.